ใครขับ Tesla อยู่ทำประกันแบบนี้ถูกไปหลายพันเลยนะครับทำยังไงมาดูกันเลยนะ อย่างแรกเข้ามาที่เว็บ 724team.com นะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกฟรีตรงนี้นะ ซื้อประกันตลอดชีพราคาถูกราคาทุนกันไปเลยนะครับ แบบนี้ที่เดิมบริษัทเดิมก็สามารถทำได้นะครับพอได้แล้วนะครับ เราก็ทำการล็อกอินเข้ามานะ แล้วก็ไปเลือกตรงนี้นะครับ เช็คเบี้ยนะ แล้วก็เลือกไปที่ประกันรถยนต์นะครับ เลือกเป็นเช็คเบี้ยรถไฟฟ้านะ แล้วก็มาเลือกรถรุ่นเราของเรานะครับเทสลานะ แล้วก็ปี 2023 นะครับ ปีรถของตัวเองนะ รุ่นรถโมเดล Y นะครับ Long Range นะครับ แบบนี้ ประเภทประกันเป็นประกันชั้น 1 ซ่อม5นะครับ จากนั้นกดตรงนี้ไปได้เลยนะครับ หรือว่าจะเลือก จังหวัดของเราก็ได้นะ แล้วก็กดออกใบเสนอราคานะครับ ทุนประกันอยู่ที่1.7 ล้านนะครับ เบี้ยประกันเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 62,000 บาทนะ ตอนนี้มีอยู่ 4 บริษัทนะครับ 4 รายการนะที่พบนะครับ ก็คือราคา 62,000 70,000 นะครับ แล้วก็ราคาถอนธนชาติจะค่อนข้างย่อมเยาสุดนะครับ อยู่ที่ 58,000 นะครับ แล้วก็ของ LMG จะอยู่ 63,000 บาทนะครับอ้าวต่อไปมันจะถูกไปยังไงในเมื่อราคาแพงเป็นหมื่น ตรงค่าบริการคือส่วนลดครับ ทั้งนี้เนี่ยก็ไปเลือกรุ่นเอาเองเลยนะครับ อยากได้ที่ไหนราคาเท่าไหร่ สามารถกดตรงนี้แล้วก็ซื้อของตัวเองได้เลย สามารถผ่อนได้ด้วยนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ